ข่าวด่วนนะทุกคนเรียกได้ว่า เอฟ ซี แฟนคลับนะครับแห่ส่งกำลังใจไปถึงป๋าอำนาจนามวงศาพี่ชายของบอสโจยมนินทร์นะครับเมื่อสักครู่ครับทุกคนทางด้านป๋าอำนาจเนี่ยได้มีการโพสต์รูปเกิดอุบัติเหตุครับทุกคนทีนี้หลายคนเนี่ยก็เลยสงสัยว่าป๋าอำนาจนะครับประสบอุบัติเหตุที่ไหนนะครับก็เราซูมไปดูที่ป้ายครับทุกคนอยู่ที่อำเภอพลจังหวัดขอนแก่นนั่นเองครับน่าจะเป็นการชนแบบต่อท้ายกันหรือว่าการเบรกกระทันหันก็เลยทำให้รถเนี่ยเบรกไม่ทันครับโอ้โหทุกคนก็หลายคันเลยทีเดียวครับที่ประสบอุบัติเหตุในวันนี้ก็ขอส่งกำลังใจนะครับไปให้ป๋าอำนาจนามวงศาด้วยกันแล้วกันนะครับป๋าอำนาจได้เขียนข้อความเอาไว้บอกว่าสิ่งที่ไม่อยากให้เกิดนั่นเองครับเป็นทะเบียนรถโตโยต้านะทุกคนขอรอเจ็ดสองแปดแปดครับที่ป๋าอำนาจได้มีการลงเอาไว้แล้วก็ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยก็เข้าไปส่งกำลังใจกันอย่างถล่มทลายนั่นเองครับทุกคนเมื่อคืนนี้ทางด้านสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะแสดงอยู่ที่บ้านเหล่าจังหวัดมหาสารคามใช่ไหมครับเรียกได้ว่าเมื่อคืนนี้นะครับป๋าอำนาจก็ได้ไปร่วมงานด้วยนะครับได้มีการลงรูปเอาไว้ครับทุกคนให้กับแฟนๆเนี่ยได้รับชมกันนั่นเองครับทุกคนอย่างที่บอกว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาจริงๆนะครับแล้วก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดเนี่ยก็คืออุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับคนในวงการหมอลำนี่แหละครับอยากจะให้ทุกคนนะครับเข้าไปครับทุกคนใน Facebook ของป๋าอำนาจนามวงศาแล้วก็เข้าไปส่งกำลังใจกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันครับทุกคนในช่วงนี้อย่างที่บอกว่าเป็นช่วงที่กำลังจะเปลี่ยนจากฤดูฝนนะทุกคนกลายเป็นฤดูหนาวแล้วนะครับบางพื้นที่เนี่ยก็อาจจะมีถนนลื่นบ้างนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องขับขี่นะครับด้วยความระมัดระวังด้วยกันแล้วกันเนาะทุกคนน่าจะเป็นการเบรกเบรกกระทันหันนะครับแล้วก็ทำให้รถข้างหลังเนี่ยเบรกไม่ทันนั่นเองครับทุกคนเนาะก็เป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้ด้วยกันแล้วกันนะครับทีนี้เดี๋ยวเราไปอ่านข้อความไปอ่านคอมเมนต์กันบ้างครับไม่ว่าจะเป็นเสียนนท์แม่บีนะครับรวมถึงสมาชิกในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนก็ได้มีการส่งกำลังใจไปถึงป๋าอำนาจกันอย่างถล่มทลายเลยครับทุกคนและสำหรับเมื่อคืนนี้นะครับทางด้านป๋าอำนาจเองเนี่ยก็น่าจะมีการใช้รถส่วนตัวนะครับทุกคนไปที่งานนั่นเองครับเพราะว่าอยู่ไม่ใกล้ไม่ไกลจากบ้านแพงเนาะอยู่จังหวัดมหาสารคามเหมือนกันนั่นเองนะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับทุกคนต้องบอกว่าคิวงานตอนนี้ก็ยังแน่นๆอีกเช่นเคยเลยนะครับเนาะก็ขอให้ทีมงานทุกคนเนี่ยเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางด้วยกันแล้วกันเนาะไม่อยากจะให้มีข่าวอุบัติเหตุแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับแฟนคลับ เอฟ ซี ก็เป็นห่วงนะครับแล้วก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นห่วงใยป๋าอำนาจกันอย่างถล่มทลายเลยนั่นเองครับทุกคนรู้สึกว่าวันที่ ยี่สิบสาม นี้คิวงานของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยจะว่างนะครับได้พักผ่อนกันหนึ่งวันเนาะในส่วนของวันที่ ยี่สิบสี่ ครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงจะต้องไปแสดงที่โลตัสมีนบุรีถนนสุวินทวงศ์ครับเขตมีนบุรีกรุงเทพมหานครครับก็จะเป็นการเดินทางจากอีสานเข้าสู่กรุงเทพมหานครแล้วนะครับใครที่อยากจะเข้าไปให้กำลังใจครับทุกคนสาวน้อยเพชรบ้านแพงในช่วงกรุงเทพมหานครเนี่ยอย่าลืมไปให้กำลังใจกันเยอะๆก็แล้วกันนะครับทุกคนจาก ยี่สิบสี่ นะครับมา ยี่สิบห้า อยู่ที่สวนน้ำดีๆปาร์คอำเภอหนองแคจังหวัดสระบุรีจาก ยี่สิบห้า นะครับมาวันที่ ยี่สิบหก นะครับแสดงอยู่ที่ตลาดนัดคลองถมอำเภอประจันตคามนะครับจังหวัดปราจีนบุรีนั่นเองครับทุกคนทั้งหมดทั้งมวลเป็นคิวของกำนันแกะนั่นเองนะครับต่อมาครับทุกคน ยี่สิบเก้า นะครับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ย กลับอีสานครับมาแสดงอยู่ที่บ้านเมงอำเภอหนองเรือจังหวัดขอนแก่นครับแล้วก็สามสิบตุลาคมครับแสดงอยู่ที่บ้านหนองคูตำบลจานอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองครับเป็นงานบุญกฐินอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สามสิบเอ็ดอยู่ที่บ้านไพรขาตำบลไพรขาอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นั่นเองครับใกล้ที่ไหนก็อย่าลืมไปให้กำลังใจอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงแล้วก็พ่อโจกันเยอะๆด้วยกันแล้วกันนะครับทุกคนทำไมอุ้มอิ้มข่าวกระแสถึงบอกคิวงานทุกคนเนาะคืออยากให้ทุกคนเนี่ยไปร่วมงานกันเยอะๆครับเพราะว่าตอนนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนี่ยกระแสแรงดีไม่มีตกจริงๆนะครับแล้วก็เขามีโชว์ใหม่ด้วยแสงสีเสียงใหม่ต่างๆชุดแดนเซอร์ใหม่ต่างๆครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองจริงๆครับทุกคนแต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับก็อย่างที่บอกนี่แหละครับทุกคนขอให้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะเดินทางปลอดภัยในทุกๆเส้นทางจริงๆนะครับช่วงนี้ข่าวอุบัติเหตุบ่อยมากๆนะทุกคนเราเลื่อนฟีดไปทางไหนเนี่ยครับก็จะเจอแต่ข่าวอุบัติเหตุจริงๆนะครับก็ไม่อยากจะให้เหตุการณ์แบบนี้ครับทุกคนเนาะเกิดขึ้นกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงและคนในวงการหมอลำเลยครับทุกคนสำหรับข่าวอุบัติเหตุเนาะไม่อยากได้ยินจริงๆนะครับอ่ะหลายคนก็เป็นห่วงป๋าอำนาจเลยครับทุกคนซึ่งป๋าเนี่ยเขาก็ได้มีการลงรูปเนาะจะมีรูปรถเก๋งเนี่ยสองคันใช่ไหมครับแล้วก็เป็นรถของป๋าอำนาจเองครับทุกคนที่เกิดอุบัติเหตุในวันนี้นะครับอย่างที่บอกว่าการเบรกกระทันหันนี่แหละน่าจะเป็นส่วนที่ทำให้รถทั้ง สองสาม คันนี้นะครับได้มีการชนท้ายกันนะครับป๋าอำนาจเนี่ยก็น่าจะเป็นการไปชนท้ายนะครับเป็นการไปชนท้ายเขาเพราะว่าไม่ได้เห็นมีการแบบว่าบุบข้างหลังใช่ไหมครับน่าจะเป็นคันสุดท้ายแล้วก็เหมือนกับต่อกันไปทอดๆนั่นแหละครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็ส่งกำลังใจให้นะครับป๋าอำนาจนามวงศาพี่ชายของบอสโจยมนินทร์ก็แล้วกันนะครับป๋าอำนาจครับทุกคนต้องบอกว่าเขาเดินทางไปกับสาวน้อยเพชรบ้านแพงในทุกๆงานเนาะดูในเรื่องของการทำเวทีอะไรต่างๆครับทุกคนก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้บริหารของสาวน้อยเพชรบ้านแพงที่ทำงานดีทำงานได้แบบว่าไม่ขาดตกบกพร่องจริงๆนะครับแล้วเราก็ติดตามผลงานตลอดและจะอัปเดตนะครับรูปหลานสาวอิงเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยๆอัปเดตบรรยากาศนะครับให้กับพวกเราได้ชมกันอยู่บ่อยๆหน้าเวทีหมอลำนั่นเองครับทุกคนเนาะก็อุ้มอิ้มข่าวกระแสก็เป็น เอฟ ซี ของป๋าอำนาจอีกหนึ่งท่านแล้วก็ภรรยาของป๋าอำนาจเช่นเดียวกันครับที่ไม่ว่าจะไปงานไหนๆเขาก็จะมีการถ่ายคอนเทนต์กันสนุกสนานนะครับให้กับ เอฟ ซี แฟนคลับเนี่ยได้รับชมกันนั่นเองครับทุกคนก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางด้วยแล้วกันนะครับวันนี้เราไปเห็นข้อความของเหล่าบรรดาพี่ๆน้องๆในวงการหมอลำเนี่ยก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นให้กับป๋าอำนาจเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับทุกคนรวมถึงคนในองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับที่ ได้มีการส่งกำลังใจไปให้ป๋าอำนาจกันอย่างถล่มทลายนั่นเองครับทุกคนเนาะอ่ะก็สิ่งที่ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะครับนะเป็นกำลังใจให้ป๋าอำนาจครับทุกคนก็มีรถเก๋งสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับทีนี้ซูมไปดูแล้วเนี่ย มันเป็นป้ายเนาะทุกคนเนี่ยอุ้มอิ้มข่าวกระแสซูมไปเนี่ยมันเป็นป้ายอยู่ที่อำเภอพล จังหวัดขอนแก่นก็น่าจะอยู่แถวๆบริเวณนั้นนะครับกับการที่ป๋าอำนาจเนี่ยเกิดอุบัติเหตุนั่นเองครับทุกคนอ่ะเดี๋ยวท้ายคลิปนี้ครับทุกคนเดี๋ยวจะนำรูปเนาะทุกคนที่แบบป๋าอำนาจเกิดอุบัติเหตุเนี่ยมาให้ เอฟ ซี แฟนคลับทุกคนเนี่ยได้รับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากทุกคนด้วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ้มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับ